หลังจากทิ้งเรื่องของลิเวียไว้ด้านหลัง และกลับมาจากคุก ฉันตกอยู่ในสถานการณ์ที่สับสนเล็กน้อย ฉันต้องมารับแบบนี้ทุกวันเลยหรือไง คือว่า ฉันบาดเจ็บที่แขนไม่ใช่ที่ขานะคะ ให้กินเยอะขนาดนั้นแล้ว ยังถือด้วยมือเดียวได้สบายอยู่เลย คงต้องให้กินเยอะขึ้นแล้ว ฉันเดินเองได้นะคะ แถมยังโดนแย่งของดีแบบนี้ไปอีก คงต้องสั่งห้ามแก้มของเธอแล้ว เฮ้อ ไม่ฟังเลยสักนิด ถึงจะโชคดีมากๆ ที่จักรพรรดิยังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของฉัน ลูกสาวหัวขโมยชื่อดัง แต่ไปเกี่ยวพันกับวิหารแล้ว การที่เรื่องจะรั่วไหลออกไปเป็นปัญหาของเวลา ตอนนี้มีวิธีเดียว คือเตรียมรับมือด้วยการจัดหาเงินทุน อึก ตานี่คิดจะทำแบบนี้ไปทั้งวันเลยหรือไง อะ ท่านบารอน ลอเซลิส สวัสดะ ขอโทษครับ ท่านเอลลี่ ผมสั่งสอนลูกไม่ดีเอง ขอโทษครับ ผมจะไม่ทำเรื่องที่ทำให้ร่างกายของท่านเอลลี่บาดเจ็บอีก เซริส หรือว่าจะเป็นเพราะเรื่องลิเวียหรอ เซริสเองก็คงคิดไม่ถึงว่าจะมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น และเพราะเขาถึงสามารถจับลิเวียได้ไวกว่าในต้นฉบับ แถมฉันยังเป็นคนรับข้อเสนอไปที่ตลาดตั้งแต่แรกเอง ไม่เป็นไรค่ะ ทั้งสองท่านลุก เอลลี่ อย่ารับคำขอโทษง่ายๆ อีกไม่นาน เธอจะกลายเป็นสมาชิกคนหนึ่งในตระกูลดยุค ในเมื่อคนพวกนี้ปกป้องเธอไม่ได้ การโดนลงโทษจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว งี้นี่เอง จากนี้การกระทำเล็กๆของฉันเองก็คงส่งผลต่อเกียรติภูมิของตระกูลดยุค และต่อให้เป็นลูกสาวชั่วคราว ก็ควรทำตัวให้เหมาะสมกับตำแหน่ง ได้ค่ะ ต่อไปฉันจะทำแบบนั้น ตอบได้ดีเลยนี่ ถ้าอย่างนั้น แขวนคอเซริสที่นอกปราสาทเดี๋ยวนี้ อึก ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ ฉันไม่อยากให้ท่านเซริสกับท่านบารอนเจ็บปวดค่ะ ถ้าไม่มีสองคนนั้น โรงตีเหล็กก็จะไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ นะคะ ไม่ได้ ถ้างั้นวันนี้ฉันจะไม่กินข้าวกลางวันค่ะ แล้วก็ปล่อยฉันลงด้วย ฉันจะลงค่ะ ปล่อยฉันลงนะคะ ยอมให้แค่ครั้งนี้ก็แล้วกัน ขอบคุณครับท่านดยุค ท่านเอลลี่ ขอบคุณครับท่านเอลลี่ พอใจหรือยัง ปล่อยพวกสาวใช้ด้วยค่ะ พวกเธอเป็นคนอ่อนโยนค่ะ ฉันอยากอยู่กับพวกเธอ ตอนแรกฉันคิดว่าพวกเธอมีธุระจริงๆ เลยไม่อยู่แป๊บนึง แต่พอได้เห็นลอเซลิสกับท่านบารอนแล้วก็ถึงได้รู้ ว่าพวกเธอกำลังได้รับโทษด้วยเหตุผลเพราะปกป้องฉันไว้ไม่ได้ ยังไม่ทันได้ให้ของขวัญที่ซื้อมาตอนออกไปข้างนอกครั้งแรกเลย ถ้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้ ฉันน่าจะทำดีกว่าพวกเธอให้มากกว่านี้ ถ้าไม่ได้เจอทั้งแบบนี้ เข้าใจแล้ว ฉันจะทำตามที่เธอบอก เพราะงั้นหยุดร้องไห้ได้แล้ว จริงเหรอคะ ใช่ พอน้อยใจแล้วแก้มป่องเชียวนะ ชะ โล่งใจจัง นึกว่าจะได้เสียทุกคนไปแล้ว โล่งใจมากจริงๆ ได้ยินว่าให้เรียกมากินข้าว เดเมียน เพิ่งไปซ้อมมาเหรอ ในเมื่อรวมตัวกันครบแล้ว ขอเข้าเรื่องเลยละกัน หือ เรื่องการลงโทษไม่ใช่ประเด็นหรอ อีกไม่นาน เอลลี่จะได้ไปอยู่ในทะเบียนสำมะโนครัวของตระกูลอมันทา ว่าไงนะ เร็วแบบนี้เลย ท่านบารอนยังไม่ทันอนุญาตเลยนี่ ครับ พวกเราเองก็กำลังจะเรียนว่าควรเป็นช่วงไหนอยู่พอดี ท่านบารอน หลังเข้ามาอยู่ในทะเบียนสำมะโนครัวแล้ว จะให้เตรียมจัดงานแต่งเลยไหมครับ ในเมื่อข้อมูลน่าจะไปถึงหูของฝั่งราชสำนักแล้ว ก็คงต้องเป็นแบบนั้น อีกไม่นานน่าจะใช้วิธีสกปรกคงต้องรีบแล้ว รับทราบครับ ต่อไปในฐานะครอบครัวขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ท่านเอลลี่ ฝากด้วยนะครับ ค่ะ ฉันด้วย ขอบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นแค่ในนามเอกสาร เอลลี่ หลังแต่งงานแล้วจะใช้นามสกุลของชูด เพราะงั้นชูดคือครอบครัวที่แท้จริง อยู่ๆก็รู้สึกถึงได้ความเยือกเย็น เหนือสิ่งอื่นใด ได้ยินแล้วใช่ไหมเดเมียน พวกเราใกล้จะได้เป็นครอบครัวกันจริงๆแล้ว เป็นไง ชอบไหม ได้เป็นครอบครัวจริงๆ กับเอลลี่ อือ ชอบมากเลย ถ้าเดเมียนชอบ ฉันเองก็ชอบ โอ้ น่ารักจัง หลังจากเรื่องนั้นไม่นาน วิหารส่งใบอนุญาตรับบุตรบุญธรรมให้อย่างง่ายดายต่างกับที่กังวล ของจริงเหรอเนี่ย ฉันถูกเพิ่มเข้าทะเบียนสำมะโนครัวในฐานะลูกสาวบุญธรรมของตระกูลบารอนอมันทา คงต้องคิดเรื่องรับเลี้ยงใหม่แล้วล่ะ ท่านดยุคอดทนไว้นะครับ และวันนี้เป็นวันที่ไปเยือนคฤหาสน์บารอนเพื่อลำดับขั้นตอน งั้นฝากด้วยนะคะ ท่านบารอน ท่านพี่ มาด้วยในฐานะว่าที่สามีในอนาคต ก่อนไป ฉันอยากทักทายท่านบารอนเนสด้วย ไม่ทราบว่าเธออยู่ไหมคะ ท่านพี่ ท่านแม่ไม่ค่อยสบายเลยพักอยู่ในห้องนะครับ ป่วยหนักเลยเหรอคะ ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ท่านแม่เองก็รู้สึกเสียดายเหมือนกัน หวังว่าจะเข้าใจนะครับ เข้าใจแล้วค่ะ แต่ถึงยังไงทีนี้เหลือแต่แค่การแต่งงานจริงๆแล้วสินะครับ ใช่ค่ะ ได้ยินว่าต้องได้รับอนุญาตจากจักรพรรดิด้วย คงจะได้ใช่ไหมคะ ผู้ดำเนินการไม่ใช่คนอื่นไกล แต่เป็นท่านดยุคชูดครับ และจักรพรรดิเองก็ไม่สามารถคัดค้านท่านดยุคได้ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงอาจจะมีเสียงนกเสียงกาบ้างก็ตาม การเผชิญหน้ากับจักรพรรดิอยู่ในระดับเสียงนกเสียงกางั้นหรอ สมกับเป็นชูดเลย ถ้างั้นขอตัวกลับไปที่ปราสาท จะว่าไปขามาที่นี่รถม้าคงสกปรกน่าดูเลยนะคะ หมายถึงดินของที่ดินที่ปนเปื้อนใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเรื่องนั้นเช็ดให้เรียบร้อยแล้วครับ เช็ดแล้วหรอคะ เห็นคนใช้บอกว่าเช็ดไม่ค่อยออกนี่ ถ้าใช้ผ้าธรรมดาเช็ดไม่ออกหรอกครับ แต่ว่าถ้าใช้สิ่งนี้จะสามารถเช็ดออกได้อย่างสมบูรณ์แบบ เปลือกไม้ เปลือกไม้หรอคะ ใช่ครับ เป็นเปลือกของต้นไม้ที่ชื่อลีเกล ลีเกล เป็นต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของทางตะวันออกครับ ถึงจะมีลักษณะพิเศษแค่เปลือกด้านในเป็นสีขาวอย่างเดียวก็ตามครับ ทำไมต้นไม้ของทางตะวันออกถึงมาอยู่ที่ทางตอนเหนือล่ะคะ นี่เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่ท่านดยุคชูดได้รับจากท่านดยุคไคเดอร์ครับ หลังจากนั้นพวกเราได้รับต้นกล้ามาและนำลีเกลไปปลูกเอาไว้ที่คฤหาสน์บารอนมากมายเลยครับ อันนั้นเป็นต้นกล้าที่เพิ่งเกิดใหม่ ดยุคไคเดอร์ ให้ดยุคชูด และคุณสมบัติของเปลือกนี้นั้น ผมจะแสดงให้ดูจะได้เข้าใจได้อย่างรวดเร็วเองครับ ดีค่ะ ทำให้ดูหน่อย หากนำน้ำมาเทใส่เปลือกแบบนี้ มันจะดูดซึมได้หมดในทันทีเลยครับ ว้าว น่าทึ่งมากเลยค่ะ ใช่ไหมล่ะครับ ตอนแรกผมเองก็ทึ่งมากเหมือนกัน แต่ว่าช่วยเก็บวิธีการใช้แบบนี้เป็นความลับจากท่านดยุคด้วยนะครับ เพราะเป็นต้นไม้ที่เขาหวงมาก ถ้าได้รู้ว่าถูกนำมาใช้แบบนี้ น่าจะไม่พอใจเท่าไหร่ ได้ค่ะ แต่ว่าฉันขอเอาเปลือกไม้อันนี้ไปด้วยนิดนึงได้ไหมคะ ไม่มีปัญหาครับ แต่จะเอาไปใช้ทำอะไรหรอครับ ฉันจะหอบเอาไปช่วยรอยหน้าค่ะ จิตใจงดงามอะไรเช่นนี้ ได้สิครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งที่คฤหาสน์ดยุคให้ หรือว่าให้ผมเป็นคนเอาไปให้เองดีครับ หากต้องการผมสามารถเอาเปลือก ให้มันน้อยๆหน่อยเซริส ขอโทษแทนลูกชายซื่อบื้อของผมด้วยนะครับ ไม่เลยค่ะ ฉันต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายขอบคุณ ฝากทักทายบารอนเนสให้หน่อยนะคะ จะว่าไป ถึงจะเป็นแค่ในนามเอกสาร แต่ได้เป็นครอบครัวแล้ว ควรเรียกท่านบารอนว่า หากคิดตามอายุแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะคะ ท่านตา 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 ฮ่า ออกไปแป๊บเดียวเอง แต่เหนื่อยแล้วแฮะ ส่วนเดเมียนเองก็ยังคงไปเรียนในสถานการณ์แบบนี้ เดี๋ยวฉันมานะ น่าภูมิใจจัง ฉันอยากพักคนดะ ท่านเอลลี่ รอยหน้า ทุกคน โล่งใจมากค่ะ ที่ถูกปล่อยตัวแล้ว ฉันได้ยินมาว่าเป็นเพราะท่านเอลลี่เอาใจใส่ค่ะ ฉันจะชดใช้บุญคุณนี้ยังไงดี ไม่เลยค่ะ ฉันน่ะ ไม่ใช่เด็กที่ทั้งสี่ท่านสมควรคิดถึงแบบนั้นหรอกค่ะ ไม่เป็นไร จากนี้ต้องบอกแล้ว เพราะไม่สามารถโกหกคนที่หวงแหนฉันได้อีกต่อไป วันนั้น คงจะได้ยินแล้วว่าฉันเป็นลูกสาวหัวขโมยค่ะ ท่านเอลลี่ ฉันจงใจไม่บอกเองค่ะ ฉันกลัวว่าทุกคนจะเกลียดฉัน ถ้าได้รู้ว่าฉันเป็นใคร แต่ฉันไม่อยากหลอกทุกคนอีกต่อไปแล้วค่ะ ฉันชอบที่นี่ และชอบทุกคนค่ะ เพราะงั้น เพราะงั้น ฉันอยากอยู่ที่นี่ต่อไปค่ะ ไม่สามารถเอ่ยคำพูดสุดท้าย ออกไปได้อย่างง่ายดาย หากยอมรับฉัน คนในที่แห่งนี้ จะยิ่งกลายเป็นศัตรูกับราชสำนักขึ้นไปอีก ฉัน เพราะงั้น ฉัน ท่านเอลลี่ ต่อให้ไม่แข็งแกร่งเท่าท่านดยุค แต่พวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งของปราสาทดยุค และมีหน้าที่ต้องปกป้องท่านเอลลี่ค่ะ หมายความว่า ฉันรู้ทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ วันแรกที่ท่านเอลลี่มาที่ปราสาทดยุค ฉันได้ยินจากท่านดยุคแล้ว ฉันกลัวว่าท่านเอลลี่จะลำบากใจเลยแสร้งทำเป็นไม่รู้ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ พวกเราจะคอยปกป้องอยู่ข้างท่านเอลลี่ เหมือนตอนนี้ตลอดไป จนกว่าจะถึงวันที่ท่านเอลลี่ทำตัวเป็นกันเองกับพวกเราค่ะ ต้องพูดใหม่ซะแล้ว พวกเราจะพยายามให้มากขึ้น จนกว่าท่านเอลลี่จะรู้สึกรำคาญพวกเราค่ะ รู้ทั้งหมดตั้งแต่แรก แต่ก็ยังทำแบบนั้นกับฉัน ถ้างั้น ได้ค่ะ <laughs> ต่อไปก็ฝากตัวด้วยนะคะ ท่านเอลลี่ ท่านเอลลี่กับท่านดยุคอยู่ที่ห้องกระจก ในที่สุดก็ได้มอบของขวัญให้กับทุกคน ไม่คิดเลยว่าลอเซลิสจะเอาเปลือกไม้มาให้เยอะขนาดนี้ นอกจากจะได้ช่วยรอยหน้าแล้ว ถ้านำไปวิจัยอย่างดีแล้วก็ อีกไม่นานฉันเองก็จะมีอิสระทางการเงิน ไม่ต้องพึ่งพาใคร <laughs> เอลลี่ ฉันทำมงกุฎดอกไม้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วหรอ ไหนดูซิว่าทำออกมาสวยไหมนะ เป็นไง เหมาะกับฉันไหม อือ เหมาะมาก เดเมียน จะว่าไปแล้ว นายแอบสูงขึ้นอยู่นะ แต่ก่อนยังตัวเท่านี้อยู่เลย ฉันไม่ได้เตี้ยขนาดนั้นสักหน่อย ล้อเล่นน่า แน่นอนว่าสูงกว่านี้อยู่แล้ว แฮ่ๆ อุ๊ย เป็นมงกุฎดอกไม้ที่สวยมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณชาย เป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาพบแบบนี้ ฉันวินเทีย ซาโลเมค่ะ หากไม่ว่าอะไร ฉันขอทำมงกุฎดอกไม้ด้วยได้ไหมคะ